สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Two Kids Studio ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามให้เทมกับทาราด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้เทม test ระบบกันสั่นของกล้องให้เพื่อนๆดูดีกว่า ดีไหมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยว ลอง test ถือขึ้นมาอ่าวิ่งสไลเดอร์ถือสองมือเลยมาวิ่งขึ้นไปเลย กันสั่นนะป้า สไลเดอร์ทรงตัวให้ดีๆนะ เออ ตัวดีๆ เอ้ยไอ้ อ่าไหนลองดูอีกทีมานี่มานี่ถ้าจะลองอีกทีต้องอย่างนี้ดูลองดูก่อน เปลี่ยนมุมบ้างอ่ะเปลี่ยนมุมนี้อ่าเห็นกล้องตัวเองอ่ะไปขึ้นอีกรอบนึง มือขึ้น
ถึงแล้วครับทุกคน เอ้ย ป๊าป๊าขอลองทีขึ้น
อ่าอันนี้ปิดระบบสั่นแล้วอ่ะเทม test ให้เพื่อนๆดูวิ่ง เฮ้ยบันไดก่อนสิบันไดก่อนบันไดก่อนแล้วค่อย incline เออ
บ๊ายบายเจอกันเพื่อนๆเออ
อืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ป๊าป๊าขอขึ้นสไลเดอร์สีน้ำเงินกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองถ่ายมุมนี้ดูบ้างอ่าป้า ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
แข่งกีฬาเสร็จ ไม่แน่ นี่ก็เป็นสไลเดอร์สีน้ำเงินนะครับ ไป เออ อา
อ่ะทาราตอนนี้เดี๋ยวเรา test กล้องว่าถ้ามันเป็นแบบสั่นนะ ภาพมันจะออกมาเป็นไงทำให้เพื่อนๆดูอ่ะไปวิ่งถือ เออจับแน่นๆนะ ดูที่จะสั่นขนาดไหน ตอนลงต้องจับแน่นๆนะระวัง วาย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 
ไฟสีฟ้า
อ่ะไปสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวป้าทำเป็นแบบ ไม่สั่นให้ก่อน อ่าอันนี้แบบกันสั่นนะอ่าไปถือให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์สีฟ้ากันแล้ว โอ้ดีสิกันแล้ว
จากที่ได้สปอนเซอร์มาเดี๋ยวเอาบัตรเครดิตมาม้าเป็นรูด วันนี้จะให้ทารา test กล้องอะไรยี่ห้ออะไร
ยอด ดี เจ ไอ
ถ่ายในน้ำได้ ว้าว
ป๊าป๊าขอลองด้วยได้ไหม
ได้แต่ว่า
ให้น้องก่อน
ให้เทมอยู่ตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวให้ทาราถ่ายแล้วก็ดำไปหาพี่เทมแล้วถ่ายอย่างนี้นะโอเคป่ะ
ฉันอยู่ตรงนู้นแล้วดำไปใช่ไหม
เออเออใจเย็นๆใจเย็นๆให้พี่เทมเขาอยู่ตรงนู้นก่อน
โอเค
อาทาราไม่บอก
เอา ฮัลโหลมา ขอหน่อย รอแป๊บนึงนะครับ หยุดครับเดี๋ยวกระเทศนะครับรอแป๊บนึงนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ถ้าเสียสองคนรับผิดชอบนะ หักค่าขนมนะ
ว้าว
ทารา ถ้าเสียหักค่าขนมนะ
บ๊ายบายนะคะทุกคนจบแล้วนะคลิปนี้